ดอกสวยงาม ดอกสวยงาม พอเลยสภาพไป เป็นหนุ่มปุ๊บ โรยรา สวยเหมือนเดิม อันนี้นะจ๊ะ อันเนี้ย กินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยนะ น้ำปลาร้าบอง อร่อยเนี่ย หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง คิดเบิ่งนะสภาพต้นไม้แต่ละ สมัยใหญ่ อันนี้ก็ปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่งสิออกต่อกันมาจั่งซี้ สิเป็นตอเป็นขันเป็นขัน ต้นนี้จักปีแล้วนี่